สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณอาคุณตาคุณยายครับ น้องนุ่งบัดสุขุสุขคนครับ มื้อนี้เช่นเคยครับพ่อครับ ลุงเพี้ยนสายฮาครับมื้อนี้ เนาะบรรยากาศหลังจากเมื่อคืนฝนตกครับ ยัง แดดเพิ่งออกครับมื้อนี้ลุงเพี้ยนก็ นำภาพบรรยากาศตัวนี้ครับมาเข้าสู่ ในครัวแล้วบ่ครับบาน ครับ มื้อนี้พ่อครับไอ้เจมส์ครับ เอ่อสวัสดี เอฟ ซี ลุงเพี้ยนแน่ไอ้เจมส์
สวัสดีครับ
เอ่อไอ้เจมส์สายใหญ่ลุงเพี้ยนครับ มื้อนี้เข้าครัวครับเสร็จยังกินนอมื้อนี้นอไอ้
ต้มยำ ปลาครับ
โอ้ต้ม
<coughs> ต้มยำปลานิ่นครับผม
ต้มยำปลานิลนะครับโอ้ ก็สิมี ข่ามีตะไคร้ล่ะครับมีใบมะกรูดนะครับแล้วก็ พริกแกงเพิ่นเครื่องแกงนะครับเนาะของ ไอ้เจมส์ครับ นี่ครับ อืมในการคั่วเครื่องซะก่อนนี่ครับ ตัวปลาครับ เอ่อ นี่ครับ ตัวปลา ครับ เสือมา ล้วนก่อนบ่สูตรได้นอนเนาะโอ้
ใส่ลงไปเลยครับ
อืม โอ้ใส่ลงแล้วครับ อืมขั้นตอน ได้ นี่ครับกับข้าวเช้าครับมื้อนี้ก็ เป็นเวลาเกือบสามโมงเช้าแล้วครับเพราะว่ามัน มาแต่ธุระข้างนอกครับ เนาะโอ้ ลุงเพียงก็ต้องมาเข้าครัวนะครับ เออเป็นตากล้องครับมื้อนี้ <laughs> เป็นตากล้องให้ลูกชายครับมันบ่มีนักแสดงครับลุงเพียนเอาลูกชายนี่แหละครับ อืม คันลุงเพียนสิเล่นเองก็ โอ้เฒ่าแล้วครับ เอาคนหนุ่มคนหน่อยมาเล่นให้ครับ ครับมาครับ
เติมน้ำครับ
เติมน้ำครับ เติมน้ำลงไปนะครับ เนาะ เอาน้ำมาเติมอีกครับ เนาะคลิปนี้ก็นำ บรรยากาศในการ เฮ็ดกับข้าวแหละครับ เนาะ ปลาอีหลงตาสูงเอามาต้มครับเขื่อนสิรินธรเฮานี่เองครับนี่ครับพ่อครัวเฮาครับ อืมเสน่ห์ปลายจังหวะครับ เนาะ <laughs> เอามาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับเอา รอสักครู่แล้วครับเดี๋ยวลุงเพี้ยนก็จะนำบรรยากาศตอนมันสุกแล้วครับมาให้เบิ่งกันไอ้ล่ะไอ้เจมมาปิดฝาหม้อบัน นี่ครับรอ ให้สุกแล้วครับบัน กับข้าวมันนี่ก็ต้มปลานิลล่ะครับเนาะอ้าว รอติดตามครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผมบาน ในขณะที่รอให้กับข้าวสุก ลุงเพียรก็สิเตรียมน้ำเตรียมอุปกรณ์ ฉีดพ่นน้ำมักลุงเพียรล่ะครับ ตัวนี้เป็นถังพ่นครับตัวนี้ เป็นถังน้ำมักที่ลุงเพียร แบ่งมาไว้ครับ เนาะ นี่ครับเตรียมไว้ครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับช่วงบ่าย ลุงเพียรก็สิ พ่น น้ำมักแล้วครับ ฝนพายุก็สิออกไปแล้วครับ โนรูเนาะ ฮะ จังได้กับ ให้พัดไปทางทะเลจีนใต้พุ่นเด้อ ก็บ่อยากให้ไปทาง พี่น้องทางใดดอกครับ มันได้รับผลกระทบหลายครับได้รับความเดือดร้อนเนาะ จังว่าฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้พี่น้องที่ ประสบอุทกภัยครับหลายหม่องหลายบอนเนาะนะครับจักสิว่าจังใดครับ ฮะ ยังได้กับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับลุงเพียรเองก็ได้นะครับ ครับผมในขณะที่รอให้ ปลาสุกก็เตรียม เครื่องเคียงแล้วครับนี่คือ ใบกะเพราครับหรือผักอีตูไทยบ้านเฮาครับอืม พอคั่วเกมก็อืมกำลังเด็ด ก้านมันออกแล้วครับ มันจังสิเวลาเฮากินมันจังสิบ่ ติดคอล่ะครับ <laughs> กระทาพระเยซูครับพระเยซูมียามีหลงบ่ทันมาครับ อืมกินข้าวร่วมกันมื้อนี้ครับกับ ตาสูงเนาะ ลุงเปลี่ยนก็เลยนำเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเข้าครัวของ ไอ้เจมส์ครับมื้อนี้มาฝาก เอฟ ซี หลังจากที่พายุ โนรูออกไปนี่ครับกับฟ้าแจ้งจังป้างแล้วครับ เออก็สิมีโอกาสได้ กรีดยางล่ะครับ เพื่อสิได้ ต่อยอดนะครับ ในการดำรงชีวิตออกไปอีกครับ คันหยุดพักหลายมื้อหลายมันก็ใส่แต่เงินบาทเก่านะครับ ก็เมิดไปนำครับเรื่องเทื่อก็ ค่าน้ำค่าไฟครับ ค่า พาหนะ ในการเติมน้ำมันครับเราต้องเติมครับไปหันไปหนีต้องใส่น้ำมันล่ะครับ อ่ะ คลิปนี้ ลุงเพียร สายฮา ก็คือเสียว ฝาก เอฟ ซี ทุกบ่องมอนไว้ซ้ำนี้ครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเพียรทำคลิปนำเด้อครับเด้อเนาะทุกหม่องบอนครับบ่ว่าจะเป็น ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศครับ เนาะอยู่หม่องใดก็แล้วแต่ครับให้มีแต่ความสุข ความเจริญในการทำงานครับมื้อนี้เป็นวันสิ้นเดือน วันที่หนึ่ง ตุลาคมครับ ให้โชคให้หมานเด้อสำหรับผู้ สิเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะครับอ้าวแซ่บบ่ไอ้เจมส์
ขาดน้ำปลาอีกน้อยนึง
ขาดน้ำปลาอีกน้อยหนึ่งครับให้โชคให้หมานครับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมื้อนี้นะครับหลายคนก็ เอ่อมีความหวังน้อยๆแล้วครับอ้าวลุงเพียรก็ เอ่อ ขออวยพรให้ผู้ติดตามรับชมคลิปนี้ก็มีแต่ความสุขความเจริญให้โชคให้มาน อืม เฮ็ดสิ่งใดก็ ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงครับ เนาะให้มีเงินมีทองใส่ครับ มันมาแล้วกันครับ วันที่หนึ่งตุลาคมครับ สวัสดีครับ